นี่มันโรงแรมใหม่
เออระหว่างเลนไหนนะเกือบลืมแล้ว ดูตรง
โรงแรมใหม่
นอนก่อนไหม จะได้ไปทีเดียวเนี่ย
นอนไหนเคลียร์ผีข้างในก่อน เอ้า โวยเอ้ย
โอ้โห
โอ้ เกินไป
ผิดปืน
ไอ้เคยิง
โอ้ อะไร โอ้ย101
ปังไปแค่นั้นโอ้โห
ที่
ไก่
มันมี
ไม่ดีใจตรงสุด
ตื้อ
74ดรอปนั่น
ไปรอบเจสซี่อ่ะ มัน
ส่งปิงผี
ไม่น่ามาเคลียร์ผีอ่ะ
ผีมันเยอะไปอะดิ
ต้องทำเพิ่มนี่หว่าไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อผมอยากได้รถคันนี้พี่
มีก็อยากได้วะเนี่ย ขาดอะไรวะดูดิ
กำลังอ้อมไปพี่
กูดังซีซี่ไหม
อ๋อข้างบนนะบอก
ไปคน
ตรงไหน
ไหนไหน
บังเกอร์ซีซี่ เห็นพี่แล้วป่ะไอ้เอ้ยตัวเด็กตัวเด็กตัวเด็ก
โอเคโอเค
ตัวเด็กมีปืนอ่ะ ลุ
ไปได้พี่ผี
ตรงนี้ไป
โอ้เอาอีกแล้ว
ผีไหม
ทำไงอะผีวิ่งมาถามตัวสตีฟวิ่งห่างจุดๆเลย ตัวเดียวตัวเดียวยิงดิ อ่ะไม่
บังเกอร์ซีซี่นะมันอยู่ด้านหลังมันไม่ได้อยู่ข้างในนะ
มันอยู่ไหนนะ
มันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ตอนนี้ ไม่เห็นกูไม่เห็นพร้อมกันเลยสัตว์เลย
อยู่ตรงไหนนะ
ด้านหลังฝั่งนู้นอ่ะฝั่งไอ้ที่มันมีถังแก๊สอ่ะ
ลองดูสิ
มันมีเข้าฝั่งนู้นอ่ะ
ออกซ้ายก็ได้มั้งหรือเรา
ไป
เองออกซ้ายก็ได้เดี๋ยวพี่ดูข้างบนให้ ไอ้เมื่อกี้ถือปืนกลอยู่
พี่
พี่อยู่ข้างบนใช่ไหมน่ะ
พี่อยู่ข้างบน
โอเค
ตายตายตายกระบอกฟ้า
ใครยิง
ไป
ใช่ไหม
โอ้ย
สามคนสามคนอีก น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องสอง
มันคนละตี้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  ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้
ต่อเลย
กระบอกฟ้าใช่ไหมพี่กระบอกฟ้าใช่ไหมตัวนั้นนะ
เสื้อม่วงเปล่า ไม่ใช่มันใส่เสื้อสีม่วงมันใส่เสื้อสีม่วง ไม่ใช่พวกนี้อีกตี้นึง
ไอ้นี่กระบอกฟ้าตายมีอีกที่หนึ่งเหรอ
มันไอ้นั่นมันมาคนเดียว พี่เห็นมาคนเดียว
หามันดิ
มาแล้ว
ดูสิ
มันอยู่ฝั่งนู้นแหละ โอ้สันดา ด้วย
ตายตายตาย
ไง
เสื้อม่วงใช่ไหม
โอเค
เออใช่ใช่ใช่โหสี่ตัวนั่นพี่
เออ
ไอ้เชี่ยวิ่งมาหาผมตั้งหน้าผมเลยพี่แต่มันดูซ้ายมืออยู่
ตรงนี้ก็เป็นหมอกแล้วนะพี่ลงไปต่อไม่ได้แล้วนะ
ต้นนี้แน่อยู่ได้พี่ผมจำได้ผมก็มาลงวันนั้นมาคนเดียวก็ตรงนี้
โอเค นั่นเองเปลี่ยนชุดเลย
หาต้นนะต้นนี้น่าจะดีสุดแล้วนะ ง่ายสุดละ
เอาไปก่อนเปลี่ยนเลย
ไม่ได้ผมเอา เอาที่ไปเลยเดี๋ยวนะ นี่ ไม่ได้ต้องดู ไม่ได้
กระเป๋าน้ำเงินใครตอด
ไม่รู้ไม่ใช่ผม ไอ้ลิกเปล่า
ไม่ใช่ ไม่กูอยู่บ้านกูอยู่บ้านพวกกูอยู่บ้าน
สองตัว
ยังไม่ได้ไปเลยพี่
มีตัว
อ้าวชิบหายละ ต้องออกไปช่วย
เดี๋ยวพี่ยิง ไม่ต้อง อยู่ใน มันหาพี่อยู่
พี่หนีเลยก็ได้พี่
เออพี่หนีอยู่ สองตัว แล้วพี่อ้อมไกลเลยนะ
อ่า
เออว่าจะเอาอักไปเล่นกระสุน M4 ก็ไม่ค่อยมี
น่าจะล้มตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ย M4 เจ็บปืนแจ๊มันตัด กูตายเลย
อ้าว ชิบหายแล้วแล้วผมแล้วพี่
เนี่ย ปืนแจม เขียวปีเลยแต่ปืนแจม โอ้พี่ลืมแล้วพี่ลืมไปว่าพี่ใส่ max damage ไว้
จบแล้ว
พลาดเลย แม่งแม็กก็มีผลว่ะ
เอ้ยกูลืมพกสไนมา
ใครวิ่งเข้าป่าเนี่ย
กระเป๋าสีอะไรมันใส่กระเป๋าสีน้ำเงินนะ
ไม่เห็นพวกเราเปล่าใครไม่ใส่กระเป๋าเนี่ย
กูใส่กิลลี่สูตร
ไม่มีนะ
มีคนวิ่งเข้ามาในป่าเนี่ย
ไอ
ยิงเลย
ใคร
เพื่อนเรา
ไม่ใช่ยิงเลยใครไม่รู้
โอ้ยเฮีย
อันนั้นใครวิ่งเนี่ย
อะไร
ไม่รู้มีคนวิ่งเข้ามาในป่าเนี่ย
แล้ว มันวิ่งเข้ามาทำไมไม่ยิงไปยืนกินฟักทองทำไม
นี่พวกกันมันอยู่ฝั่งนู้นอิ๋ว
พวกกันนู่นน่ะมันอยู่ที่นู่นน่ะอยู่ขวามือเนี่ยแนวป่าเนี่ย
ตะกี้ยิงมันโดนเป็นเม็ดหนึ่ง ตายตายตาย
เพื่อน แล้วน่าใส่กิลลี่คนหนึ่งอะ
โอเคโอเค
ตัวที่ผมค้นไม่มีของ
มึงได้สวาน่ากู
ไม่มีไม่ไอ้ปืน
ดีใจมากเลยวะ
อุ้ยตกใจเลย
อะไร
เดินมาข้างสะดุ้ง เอามันนี่หว่าเราผมก็นึกว่าพี่วิ่งสนาบข้างกันมาเลย
เออ เอาพี่นึกว่าไอ้ดอก พี่เห็นอาร์มสีชมพู
ใช่มันใส่อาร์ม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอาอาร์มเราไปใส่
เออมันใส่เกาะตำรวจสีฟ้า
เฮ้ยก้อนหมดเปล่ายิงไม่ตายเลย
เป็นไงวะ
โดนละโดนละ
เออ
ตัวเดียวใช่ไหมพี่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตัวนั้นเลยตัวนั้นเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
เป็นผมไม่เห็นสองวะ
ผมเห็นตัวเดียวมีตัวเดียวเมื่อกี้
อักกูยังไม่ได้ลั่นสักนัดเลยขี้อ่ะ
อักบักไปไหนไม่รู้แล้ว
เออพี่เห็นอาร์เอ อาร์มันบั๊กลอยอยู่บนอากาศอะพี่เห็นอะพี่พยายามจะหยิบอาร์คแหละ
มึงเดินเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ไปหยิบไม่ repeater
เออ
เดี๋ยวข้างบน
ก็ผมเนี่ยหยิบอาร์เข้าไปหยิบอาร์พี่
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้บอกให้แม่เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีแม็กไม่มีปืนก็เท่านั้นแหละน้อง เหมือนมีไม้กายสิทธิ์แต่ไม่รู้คาถา
รู้ดีๆแล้วพี่นอนนะ
ใจอย่างเดียวก็ มีใจอย่างเดียวก็พอแล้ว
ไหน ปืนอะไรนี่ M76 คืออะไรวะ
นอนเลยเด้อหัวแตกไม่ต้องไปกันนะ
ปืนนี่อย่าง
นอน พี่อยากเก็บไว้ให้หมดอ่ะ กูได้เต็มปากอ่ะ
ไปปุ๊บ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  หมดละ
แม็กปืนแป๊บนึง เก็บแล้วเหรอวันเออเก็บไม่ได้วะ ปัก